สั้นหน่อยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
กลับมาทักทายกันอีกครั้งนะคะ พบกับครูลูกจันแล้วก็ครู
ครูเข้มครับ
ในกิจกรรมดีๆ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการนะคะ
นันทนาการ
กิจกรรมวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกัน ครูให้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ตอนนี้มีเวลาให้เตรียมได้มีอะไร มีถ้วย2ใบนะคะ มีอะไรอีกครูเข้ม
มีช้อน
มีช้อนมีตะเกียบนะคะ
นะครับ มีฝาขวดน้ำ
ฝาขวดน้ำจำนวนเท่าไหร่
จำนวน10 ฝาครับ
10 ฝาขวดน้ำพลาสติกนะคะ แล้วก็มีนี่ ยางรัดแกง
ยางหนังกระ ยางหนังกระติกนะครับ
10 เส้นนะคะ แล้วก็มีนี่เลยน้ำนะคะ อุปกรณ์ มีครบกันไหมเอ่ย
มีไหมครับเมื่อกี้เห็นแม่น้องเอก
มีครบกันไหมเอ่ย ถ้ายังมีไม่ครบให้ไปเตรียมได้เลยนะคะ ล่วงหน้าให้เตรียมไว้ก่อนเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันคุณครูจะลืมบอกว่ากิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรม ตักข้าวตักปลานะคะ เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เด็กๆได้ใช้กล้ามนิ้วมือมัดเล็ก
มัดเล็กครับกล้ามเนื้อมัดเล็ก
นิ้วมือมัดเล็กมัดเล็กใช่กล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นก็คือนิ้วมือ
กล้ามเนื้อมัดเล็ก
ในส่วนของอะไรอีกทำงานประสานกับอะไร
ตาครับตาสายตาของเรานะครับ
สายตานะคะแล้วก็จะทำให้เด็กมีสมาธิด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกัน เหมือนเดิม อยู่กับครูจะต้องทำอะไรครับ อบอุ่นร่างกายด้วยการ อะไร ด้วยการอะไรพี่โอมก้อนอิฐอ้าวอยู่ครูจะต้องอะไรพี่เอกก็ได้พูดได้ไหม เต้นเต้นใช่ไหม เต้นนะคะอ้าวพร้อมกันหรือยัง เต้นด้วยนะเต้นด้วยนะพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วเริ่มนะคะ1 2 3อ้าวไป เร็ว เร็ว
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน
ปรบมือ
หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน
อะไรนะ
หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงโยกตัวพลัน
เราเริ่มเต้นแล้ว
หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน
สายเอว
หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน
สายเอวโอเค
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์
น้องโอมน้องโอมครับน้องโอมมาสวัสดีน้องโอมนะ
ทุกได้
ไปแล้วทุกสิ่ง
ครับ
ทุกสิ่ง
มัวประวิงอะไรกันเราจงสายเอวพลัน
เรา สายเอวน้อง
หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน
เต้นรำ
หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน
เต้นรำค่ะ
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงเต้นรำกัน
เรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่ง เรา ขยับเขยื้อนแล้ว
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
ปรบมือ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
เรากำลัง ปรบมือกัน
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน
ปรบมือค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงโยกตัวพลัน
เรา
หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน
อันนี้อะไรนะเขาอะไรนะ สายก้น
หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน
สายก้นเอกสายก้นยังไง
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงสายเอวพลัน
อะไรกันเรา
หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน
เต้นรำ
หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน
นั่งลง
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงเต้นรำกัน
โอ้ขยับไปแล้ว จริง เออ เก่งมากเลยเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูกเร็วเร็วเร็ว พี่เอกปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เก่งมากเลยเรามาอบอุ่นกันร่างกายกันแล้วใช่ไหมคะต่อไป นี่เดี๋ยวเราเริ่มกิจกรรมกันแล้วกิจกรรมนี้ชื่อว่าอะไรนะครูเข้มจำได้ไหม
ตักข้าวตักปลานะครับกิจกรรมนี้
ตักข้าวตักปลาเรามาเริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์กันแล้วใช่ไหม อ่ะ ถ้วยเปล่าๆหนึ่งใบนะคะเราจะเทน้ำไปค่ะครูเข้ม
นะครับ เทน้ำใส่ในถ้วยนะครับเด็กๆ
เทน้ำลงไปเลยค่ะหนึ่งถ้วยนะเอาถ้วยเดียวนะ เทเยอะๆเลย
ดูในเครื่องแม่ดิ นั่งลง
เทน้ำใส่ถ้วยเลยนะคะ พอละค่ะครูเข้มเดี๋ยวล้น อย่าให้ล้นนะคะแต่ใส่ให้เยอะๆเลยแต่ห้ามล้น ห้ามล้นออกนอกถ้วย หลังจากนั้นก็ ฝาขวดน้ำพลาสติกที่เราเตรียมไว้10 ฝาใส่ไปเลยลอยน้ำไปเลย
ขอขวดน้ำนะครับ จ้าน้องเอกทำโอเคถูกต้องนะครับ
ลอยน้ำไปเลยมีอีกหนึ่งอย่างที่เราเตรียมมาคืออะไร หนังยางเห็นไหมหนังยางรัดแกงใส่ลงไปด้วยเหมือนกัน
หนังยาง หนังยางใส่ในถ้วยที่เราใส่กับฝา พลาสติกได้เลยนะครับ
ใส่รวมกันไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือถ้วยเปล่าๆหนึ่งใบเห็นไหม วางเอาไว้เลยให้มีระยะห่างกันนะคะ ส่วนช้อนเดี๋ยวครูจะให้ครูเข้มเป็นคนทำกิจกรรมนี้นะคะโดยที่ครูจะอธิบายให้ฟังนั่นก็คือ เราจะใช้ช้อน ตักเฉพาะฝานะคะฝาขวดน้ำ ตักทีละหนึ่งฝา เอามาใส่ในชามที่ว่างอีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะที่เราวางเอาไว้เด็กๆค่อยๆทำเริ่มก่อนนะคะใครที่ทำไม่ได้ด้วยตนเองคุณพ่อคุณแม่จับมือได้เลยจับมือเลย จับ ใช้ช้อนตักฝาขวดน้ำหนึ่งฝาเท่านั้นนะ เอามาใส่ชามที่ว่างอยู่ มีใครตักสองฝาไม่ห้ามนะตักฝาเดียวเท่านั้นนะตักทีละหนึ่งฝานะคะจนหมด10 ฝานะ
รัก ไปลงเห็นหลงดิ
จะหมด10 ฝานะ
น้องโอมนะครับน้องโอมมาครับน้องโอมเก่งมากครับ
ทีละฝานะคะให้ครบ10 ฝาก่อนเลยนะเดี๋ยวครูเข้มเราทำให้ครบ10 ฝาก่อนเลยเด็กๆทำให้ครบ10 ฝาทำตามครูเลย ตักให้ครบ10 ฝาเลยครับ
สวัสดีครับ
ทำได้ไหมใครตอนน่ะยศพลมีหลายไปไหนมา
น้องเจมส์กินไก่อยู่นะครับแม่สายกินไก่อยู่น้องเจมส์อ่ะ
มาทำเลยเร็วๆ
ไปกินชมพู่
น้องเจมส์เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์เลยครับน้องเจมส์
เจมอุปกรณ์ครบยังตอนนี้เพื่อนๆเพิ่งจะเริ่มทำกันไปนะคะโดยการ ตักฝาขวดนะคะเสร็จหรือยัง
นั่นปุ๊บ
เสร็จหรือยังมีใครตักฝาขวดมาไว้อีกชามหนึ่งหมดแล้วบ้างยกมือ มีไหมยกมือพี่เอกเสร็จแล้ว
น้องเอกน้องเอกเสร็จแล้วน้องโอมสู้ๆครับน้องมาม่ามา
จาน จาน
มาเสร็จ
จาน
มาม่า
เจมเพิ่งมาเนี่ยเจมเพิ่งมาเจม
เจมเพิ่งมาเจมเตรียมเลยเจมเพิ่งมาเตรียมเจมแล้วเตรียมเจมเจมเตรียมเลย ครูตื่นเต้นเห็นไหมไม่เจอเจมหลายวันครูตื่นเต้นเรียกผิดเรียกถูก
โอ้ย
เสร็จหรือยังคะเราตักฝาขวดน้ำมาใส่ชามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้เหลืออะไรตะเกียบ
ตะเกียบนะครับ
เราตักข้าวมาแล้วเจ้าฝาขวดน้ำของเราคือข้าวเราตักข้าวมาใส่ชามแล้วทีนี้เหลือเจ้าตะเกียบเราจะตักปลาแล้วจับตะเกียบขึ้นมา
ตะเกียบครับตะเกียบ
เกี่ยวหนังยางขึ้นมาทีละเส้น เห็นไหมทีละเส้นแล้วก็มาใส่ชามรวมกันไว้
ครับขอตะเกียบเข้ามา
ทีละเส้น
ใส่ในรูยาง
ใครที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองผู้ปกครองช่วยเลยค่ะ
นะครับผม ผู้ปกครองช่วยได้นะครับ
ช่วยเลยนะคะ
น้องเกมไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรครับน้องเกมก็ดูอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วกลับไปทำได้ครับน้องเกม
เจมส์ส่งการบ้านครูด้วยนะ
ไม่เจ็บไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูเพื่อนๆนะดูคุณครูทำนะครับ
ไปดูเทปย้อนหลังแล้วก็ ทำส่งการบ้านให้ครูด้วยบอกแม่พาทำเลยส่งการบ้านครูด้วยนะคะ
คุณลูกจัน
อ่ะ
มีข่าวดี
ครบหรือยังครูลูกจันทร์เส้นสุดท้ายแล้วนะ ของครูลูกจันทร์เส้นสุดท้ายแล้วนะ
จริงหรือเปล่า
จริงนี่ไงไม่มี
หมดแล้วนะจ๊ะน้องเจมส์
ในชามไม่มีเห็นไหมมีแต่น้ำ
<laughs> ที่บ้านไหว้ไก่กี่ตัวครับน้องเจมส์เนี่ย
12 ตัว
สองตัวโอ้โห
12 ตัว
มีใครยังไม่เสร็จบ้าง
อื้อหือ
อมสู้ๆอมสู้ๆ น่ารักมากค่ะ
เป็น
ผู้ปกครองน้องโอมน่ารักมากค่ะแบบนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ครูต้องการนะคะ
12 ตัว
อ่าครับ ครับ
นี่กิจกรรมนี้เนี่ยนอกจากว่าจะช่วยเด็กๆได้ฝึกกิจกรรมในการ
เด็ก
ทำอะไรนะกายภาพเรื่องกับเกี่ยวกับ
ๆครับ กับเหมือนมันเล็กนะครับ
แล้วยังได้ความอะไรสัมพันธ์ในครอบครัวนะครูเข้มเห็นไหม
ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ
ทีนี้
เดี๋ยวมันจะมี
คุณครูให้เริ่มทำใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะครูยังไม่จับเวลาเด็กๆเอาอุปกรณ์ลงไปในชามน้ำเหมือนเดิม มีฝาขวดนะคะ แล้วก็ยางรัดแกงเนาะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ครูเข้มทำคนเดียวเด็กๆก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งรอบ แล้วหลังจากเสร็จรอบนี้แล้วเราจะมาแข่งขันกันว่าใคร จะทำกิจกรรมนี้เสร็จก่อนกันตกลงไหม
ทำไปเลย
เดี๋ยวคุณกันหน่อยว่าแม่ไปเอาฝาขวดแป๊บ
เลย
กัน
ได้รอได้ รอพี่เจมส์ได้แต่ระหว่างรอพี่เจมส์เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยกันทำกันของตัวเองก่อนฝึกก่อน
อ่า
พี่เจมส์ก็จะขาดทุนนิดนึงเพราะพี่เจมส์ไม่ได้ซ้อมแต่ให้เพื่อนๆซ้อมก่อนพี่เจมส์โอเคไหมครับ เจมส์โอเคไหม
โอเคครับ
นะก็ติ๊ก
ฮะ
โอเค
โอเคนะงั้นระหว่างนี้ครูให้เพื่อนๆนะคะซ้อมก่อนให้เด็กๆซ้อมมืออ่ะคุณครูเข้มซ้อมเลยค่ะ
นะ
ตักเลยค่ะใช้ช้อนตักเลยนะ
ซ้อมตักนะครับซ้อมตักอีกรอบหนึ่งนะครับเด็กๆ
เอาไว้
ซ้อมตักไป
อ้าว
ครับผม
เราจะซ้อมตักเลยทีนี้เราก็จะทำให้ยังไงไวขึ้นไวขึ้นนะคะ เราจะตักให้เร็วขึ้นตักฝาขวดน้ำให้เร็วขึ้นเราจะใช้ตะเกียบเกี่ยวหนังยางให้เร็วขึ้นเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะแข่งกัน เดี๋ยวเราจะแข่งกันนะคะหลังจากที่เราฝึกกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว
แดงมาแล้วนะครู
เจมมายังของพี่เจมมายังพี่เจมซ้อมให้พี่เจมซ้อมก่อนเลยตอนเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆซ้อมทุกคนเลยตอนเนี้ย
โอ้ จิ๊บจิ๊บ
อมสู้ๆให้คุณพ่อจับมือ
ใช่ไหม
ใช้ช้อนตักเองเก่งมากเก่งมาก
ได้ได้ได้
เก่งมาก พี่เอกจับช้อนโชว์ครูหน่อยสิจับช้อนเองได้ไหม ตักเองได้ไหมพี่เอกลองดูหนึ่งชาม หนึ่งช้อน ได้ไหมลูก
ได้แต่ช้า
อ่า
โอเค เก่งมากมีใครอีกที่ยังไม่ได้ทำโชว์ครู
ได้ครับ
ปิยาภา
มาม่า
มาม่า
เอาไปยางเอาวางช้อนวาง เอาตะเกียบ
น้องข้างบนนั้นคุณแม่นายนา ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ครูสายตาสั้นครูก็มองไม่ค่อยจะเห็นตัวหนังสือเท่าไหร่
ค่ะ
นอนซะแล้ว ง่วงซะแล้ว <laughs> อ้าวพร้อมยังเอาครูเข้มยังไม่ได้เกี่ยวหนังยางเลยค่ะ
เกี่ยวกับยางด้วยครับเด็กๆโอ้ย
ให้เสร็จนะให้เสร็จนะเดี๋ยวรอครูเข้มทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันแล้วนะ จะแข่งกันแล้วนะคะ
นี่
นี่ถ้าคุณครูลูกจันถอดแว่นตาครูจะมองไม่เห็นใครเลยนะเนี่ยมองไม่เห็นตัวหนังสือด้วย
ทิมทานีทิมทานี
เป็นคนอายุน้อยเลยสายตายังสั้นอยู่ ใครบอกครูลูกจันอายุเยอะไม่จริงนะคะผู้ปกครองอย่าไปเชื่อ
อายุน้อยครับครูจันทร์แต่เหลือน้อยนะครับ
สาวน้อย
อย่าไปเชื่อนะคะครูลูกจันยังสาวอยู่นะคะอายุยังไม่เยอะ ใส่แว่นเป็นการหลอกคนอื่นเฉยๆนะคะ
สาวน้อย ยังแบบ ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริง
เฮ้ย เจมไม่ดู
<laughs> พี่เจมบอกไม่จริงได้ไง
นี่ในทีวีหรอกถ้าตัวจริงอะเปล่าคนนี้
ใช่ ใช่ครูเข้มพูดถูกมากเดี๋ยวเอาตังค์ไป20นะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังพี่เจมพร้อมหรือยัง ขอดูเวลาก่อน
เอาแล้ว
พร้อมหรือยัง
พี่เจมได้ฝามากี่ฝาครับ10ไหม
เจมได้ครบ10ฝาไหมมาที่หลังอ่ะ
ครบไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบ
ไม่ครบได้มากี่ฝา
ห้าฝา
ห้าฝา
5ฝา แต่ห้ามให้ผู้ปกครองช่วยโอเคไหมพี่เจมอ่ะห้ามให้แม่ช่วย
โอเค
คนอื่นผู้ปกครองช่วยได้แต่ของพี่เจมห้ามช่วยเนื่องจากว่าเพราะอะไร พี่เจม
มีน้อย
มีน้อย
ถูกต้องเพราะของคนอื่น10ฝาของพี่เจมมีคนเดียวคือ5ฝาดังนั้นผู้ปกครองห้ามช่วยเด็ดขาดอ่ะเราจะเริ่มกันแล้ว อ่ะให้ครูเข้มเทกลับคืนเหมือนเดิมก่อนเอาของเทใส่ชามน้ำเหมือนเดิมนะคะฝาขวดแล้วก็ยาง แล้วเด็กๆทำต่อเนื่องนั่นก็คือพอครูให้สัญญาณเริ่มเด็กๆรีบตักเลยนะรีบตักฝามาใส่อีกชามหนึ่งพอฝาหมดแล้วใช้ตะเกียบเกี่ยวหนังยางมาใส่อีกชามหนึ่ง เด็กๆเข้าใจกติกาเนาะ เข้าใจไหมโอเคก่อน
โอเค
โอเคไหมคะ โอเคนะฟังสัญญาณนะมาดูกันว่าใครจะเร็วที่สุดพี่เจมส์อย่าพึ่งดิมีก็น้อยยังจะเริ่มอีกเดี๋ยว พี่เจมส์ พี่เจมส์ออกกล้องนะเห็นชัดมากเลยมีหลักฐาน ไม่ได้นะ อ้าว เด็กๆจับช้อนเลยค่ะ จับช้อนเตรียมพร้อมเลยนะ
ตามคนนะ
พี่เจมส์เอาฝาออกจากช้อนก่อน พี่เจมส์ถือช้อนอย่างเดียว
อ่า
อ้าวชูช้อนขึ้นมาโชว์ครูก่อน อ่ะทุกคนพร้อมนะ พร้อมนะ ฟังสัญญาณ1 2 3เริ่มอ่ะแล้วตักเร็ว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  เร็ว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 ผู้ปกครองช่วยได้ค่ะเร็ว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  ครูขออนุญาตมาเดินดูใกล้ๆแอบดู ก่อนพี่เจมส์เอาหนังยางออกมาเดี๋ยวนี้
เร็ว
ห้ามตักหนังยางติดไปด้วยแม่เอาหนังยางออกจาก
ของเรา
อ๋อหนังยางต้องใช้ตะเกียบเกี่ยวเท่านั้น
ไป
มาเร็วมาเร็ว
ถ้ามีตะเกียบใช้ดินสอได้นะครับเด็ก
ใช่ถ้าไม่มีตะเกียบใช้ดินสอได้นะคะคุณแม่นายนาคุณแม่นายนาส่งการบ้านให้ครูย้อนหลังได้นะวันนี้ให้คุณ นะคะโอเคเนาะ
ค่ะเดี๋ยวส่งย้อนหลังค่ะ
แน่ ค่ะน่ารักมาก
ๆครับผม
เอาใครถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เร็ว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  เร็วเร็ว
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยไปตะเกียบแล้วเขาไปตะเกียบแล้วมาม่ามาม่าเร็วเร็ว เขาไปตะเกียบกันแล้วเร็วพี่โอมเร็วเร็ว พี่โอมเร็วเร็วพี่โอมเร็วเร็วเร็วเจมไม่ทันหรอกเจมยังเขี่ยเขี่ยอยู่เลยเนี่ย เร็วเร็ว เจมไม่ทันหรอกนะเจมยังเขี่ยเขี่ยออกนอกกะละมังหมดเลยเจมอ่ะแล้วเนี่ยยัง
ทำไมวะ
เกี่ยวใส่ตะเกียบไม่ได้เลยใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ลูก
คนหนึ่งแล้วแล้วใครจะเสร็จคนสุดท้ายทีเนี้ย มาม่าเก่งมากคนแรกเลยคนสุดท้ายคือใคร คนสุดท้ายคือใคร พี่โอมว่าไงพี่โอมว่าไงเร็วเร็วพี่โอมเร็ว คุณพ่อช่วยได้นะ พ่อช่วยได้นะพ่อพี่โอมช่วยได้นะ
หก
น้องเอกเสร็จยัง
แล้ว
น้องเอกเสร็จแล้วเก่งมากคนที่สองอ่ะ เหลือโอมกับเจมส์เนี่ยอ่ะมาเจมส์หายไปไหนแล้ว
7
เร็วเร็วโอมเร็วโอมเร็ว
8
โอ้ยเชียร์โอมเชียร์โอมเร็ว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 
อ้าว10เสร็จแล้ว
ใครเสร็จก่อน
เสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่าเสมอไหมเนี่ยเอ๊ะต้องจับดูภาพช้าแล้ว
โอ้ ย ครูเข้มครูลูกจันดูไม่ทันเมื่อกี้ยังไง
นี่ใครชนะไอ้สองคนเนี่ย
เมื่อกี้ฉิวเฉียดมากเลย ระหว่างโอมกับเจมใครเสร็จก่อน เมื่อกี้นี้
เจมส์ก่อน
เจมเสร็จก่อนหรือใครเสร็จก่อน
เจมส์ก่อน
ตามแม่น้องมาม่าว่าใครเสร็จก่อน
<laughs>
ใครเสร็จก่อนโอ้ยไม่รู้เลยว่าใครเสร็จก่อนแต่ สิ่งที่รู้แน่ๆคือครูลูกจันทร์มีความสุขมากเวลาที่เห็นเด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครอยากบอก ขอความคิดเห็นจากคุณแม่ดีกว่า แม่น้องเอก แม่น้องเอกให้ความคิดเห็นกับครูหน่อยว่ากิจกรรมวันนี้ ช่วยให้ลูกเราได้ฝึก ในกล้ามเนื้อส่วนไหนจ๊ะ
กล้ามเนื้อมือ
แม่ไม่ได้เปิดไมค์จ้ะ
น้องเขากำไม่ถึงกำ
กล้ามเนื้อมันเล็ก
เปิดอะ กล้ามเนื้อ
ข้อมือค่ะ
มือเนาะข้อมือใช่
เขาพูดเลย
อ๋อเด็กๆมีสมาธิไหมแม่
ค่ะ
มี
ตอนที่เขาทำอยู่มีสมาธิไหมคะ
มี
ก็มี
มีเนาะนั่นแหละนั้นอันนี้คือสิ่งที่ครูต้องการอยากจะรู้จากผู้ปกครองมากๆเลยก็คือเวลาครูทำกิจกรรมไป แล้วครูตั้งคำถามกับผู้ปกครองตอนท้ายหลังจากที่เราเรียนกันเสร็จแล้วแล้วผู้ปกครองสามารถตอบ ในสิ่งที่ครูอยากให้รู้ได้นั่นคือหมายความว่าผู้ปกครองเข้าใจในสิ่งที่กิจกรรมที่ครูแนะนำนะคะแล้วก็ สามารถนำความรู้ตรงนี้แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ไปฝึกกับลูกๆของเราได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่ครูชอบมากครูเข้มนอกจากกิจกรรมที่เราจะได้ในวันนี้แล้วคือนอกจากความสนุกสนานแล้ว นอกจากการได้สมาธิการบริหาร ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือมือนิ้วมือแล้วเรายังได้อะไรจากตรงนี้อีกบ้างวันนี้
ครับผม ครับผมสำหรับกิจกรรมเราวันนี้ครับนอกจากที่ครูจันทร์กลับมานะครับแล้วเราจะได้ความปฏิสัมพันธ์ครับระหว่างผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนนะครับมากขึ้นแล้วก็ กิจกรรมที่เราใช้นะครับเด็กๆน้องๆครับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับในการทานข้าวหยิบจับสิ่งของครับก็อยู่ในชีวิตประจำวันของน้องๆอยู่แล้วนะครับผมสิ่งเหล่านี้
ใช่เลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่เล่นๆสนุกสนานแต่จริงๆแล้วแฝงไว้ด้วยประโยชน์นะคือ ในชีวิตประจำวันเราต้องทานข้าวถูกไหมคะเราต้องใช้มือ หยิบช้อนตักอาหารใส่ปากตรงนี้จะช่วยให้เด็กๆเขาได้ฝึกในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ อ้าวมันมีหลายท่านที่ไม่ได้เข้ามา
ใช่ครับผม
ร่วมตรงนี้เราจะสามารถทำยังไงได้ต่อ
ครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับที่ไม่ได้เข้ามา ชมเรา ไลฟ์สด
ในวันนี้นะคะ
สอนในวันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปที่ เพ
ว่า Facebook
จ Facebook ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีได้นะครับ แล้วก็ทางช่องทางในช่อง YouTube นะครับ เพื่อ ดูย้อนหลังกิจกรรมดีๆ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษมีให้กับผู้ปกครองทุกวันทุกวันนี้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคณะครูด้วยนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีมาอีกเรื่อยๆเลยจะมีในทุกๆวันจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้กิจกรรมกีฬานันทนาการแล้วก็จะพรุ่งนี้จะเป็นกีฬาเป็นกิจกรรมด้านอื่นๆนะคะที่ทางครูฟิกเดี๋ยวเขาก็จะนำรายละเอียดลงให้กับผู้ปกครองได้รับทราบกัน กิจกรรมวันนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงเด็กๆชอบไหมน้องโอมชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบเก่งมากเลยครูหวังว่าเราจะได้เจอกัน ประจันหน้ากันซึ่งหน้าสักทีเพราะว่าอยากเจอเด็กๆมากอยากสอนเด็กๆมากเลยสถานการณ์แบบนี้ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปออกจากบ้านทุกครั้งให้ทำยังไงคะ
มือเต็ม
สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ หมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ ใช่ไหม เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะล้างสุดกิจกรรมวันนี้นะคะครูเข้ม ครูลูกจันทร์ขออนุญาต
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งหน้ามีอะไรค่อยติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปพ่อช่วยตักมือเดี๋ยวเลิกได้ ตัก
ดูนี่เกี่ยวกับเด็กกูก็ไม่